เออหยุดอันขอเพลงห้องกลับบ่ได้ให้แหน่จากเพลงหนึ่งจากท่อนท่อนฮุกเนาะ
แฟนเก่าที่เลิกลาดอกกันไป
เจ้าเคยมีแฟนซะบ่
แต่มาตอนนี้
เจ้าเคยมีแฟนเอาเจ้าคือว่าแฟนเก่า
บ่เคยมี
เจ้าต้องแฟนใหม่บ่หรือว่าเอาว่าเพลงใหม่แฟนใหม่เพลงกัน
โอเค แฟนใหม่ที่เลิกลาดอกกัน
เอา
ฮะ
แฟนใหม่คือสิเลิกแล้วยังบ่มี
เออเนาะว่าอยู่
ยังกำลังสิเข้ามานะ กำลังสิเข้ามา
คน คนว่านั่นนี่ฮะไฟวานนี่ได้
เป็น
ฮะ
<laughs> เป็นหยัง
โอ้เราเจ็บท้อง
อ๋อเออ
เราถึกเขา
เขาถือเขาถิ่มมาดิแต่ไอ้นั่นกลับเสียใจต่อดิแต่กลับเขาถึกมายังห่อนห่อนนั่นแล้ว
แม่ แน่นอน ตอนที่อายยังหักเจ้านั้นก็บ่สนใจ คนที่เจ้าว่าหักเป็นหยังตอนนี้คือเสียใจ เจ้าไม่ต้องมาทักมันคงจะกลับไปบ่ได้
อ่าแนมกล้อง แนมกล้องบ่ไอ้เว้าผู้สาวทางหลังพุ่นบ่ได้บ่ได้ว่าเจ้าให้เราแนมกล้องแน่นะแบบ
โอ้ย
เอา
จะหน่อยถ่ายติดแล้วเห็นอะไรจะหน่อย